ปวดเข่านะคะ นั่งยองๆไม่ได้ นั่งกราบพระก็ไม่ได้ นั่งกับพื้นไม่ได้นะคะ มันจะขัดขึ้นขัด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 แล้วก็ปวดขึ้นทันที เป็นมาหลายปีแล้วค่ะ ประมาณ 4-5 ปี ไปหาหมอกายภาพบำบัดนะคะ ก็กินยาแก้ปวดบรรเทาไปนะคะ ที่อันไหนคนแนะนำว่าดีก็กินที่เขาแนะนำมาก็ไม่ดีขึ้นกลับมาเป็นเหมือนเดิม พอได้รับของของวันที่สี่นะคะบ่ายสามโมงก็รีบชงกินนะคะห้าวันแรกนี้ดีขึ้นประมาณ 70-80%สองวันแรกจะหนักนิดนึง
อืม
นะคะ มันจะหนักตรงตรงขาพับตรงนี้เหมือนมีมีเส้นเอ็นอะไรมากองเอาไว้ตรงตรงใต้ขาพับนะคะ
อืม
เดินแล้วก็มันจะหนักอ่ะมันหนัก แต่ก็ต้องตื่นเช้ามาวันที่สามก็กิน พอวันที่ห้าดีขึ้นดีขึ้น จนกระทั่งทุกวันนี้ไม่มีอาการอะไรเลย
อืม
ค่ะ อันนี้เป็นอะไรที่น่าทึ่งหายค่ะ
หายเลยเหรอครับ
ยืนยัน
ข้อเข่าเสื่อม เวลามันปวด เหมือนกระดูกมันจะเสียดสีกัน แล้วเวลาเดินลุกขึ้นเดินเนี่ย มันจะเจ็บมาก เจ็บมากแต่ตอนกลางคืนเนี่ย เวลาเรานอน เราจะลุก ลุกไปเข้าห้องน้ำกลางคืนเนี่ยเท้าอ่ะ เหยียบพื้นอ่ะ เจ็บมาก
ครับ
ต้องให้คนพยุง
ให้พยุงเลย
ใช่
ครับ แล้วอาการแบบเนี้ยเป็นมาประมาณกี่ปี
สิบห้าปี
สิบห้าปีเลย
ใช่
ครับ
โอ้ถ้ามันปวดมาเนี่ย มันไม่ใช่ปวดเฉพาะเขา
ครับ
มันจะปวดไปทั้งตัว เส้นเอ็นเนี่ยเจ็บไปหมดเลย
เจ็บทั้งตัวเลย
ต้นคอเนี่ย กระดูกกระดิกไม่ได้เลย
แบบประมาณว่าแบบหันนี่แบบตึงหมดเลย
หันไม่ได้ไม่ได้ ตึง
ตึงเลย
ใช่
มารู้จักสมุนไพรคู่นี้ คือลูกสั่งซื้อมาให้กิน ตอนกินตอนแรกเนี่ย
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเพราะว่ากินมาหลายอย่าง
กินมาหลายอย่าง
ใช่
ครับ แต่ตอนนี้เนี่ย แม่กินต่อเนื่องมาเนี่ย ประมาณกี่เดือนละ
ประมาณห้าเดือน
ประมาณห้าเดือน แต่ที่รู้สึกดีขึ้นเนี่ย ประมาณ
ห้าวัน
ห้าวัน
หลับง่ายมาก หลับดีมาก
แล้วเวลาตื่นเป็นไงบ้างครับ
สดชื่น ไม่งัวเงีย
ไม่งัวเงีย
ร่างกายมันก็รู้สึกว่ามันไม่เจ็บตรงไหนเลย มันก็มันก็เบาอ่ะ มันก็เดินได้คล่อง
ครับ ครับ อาการปวดเข่าตอนนี้มีอยู่ไหม
ไม่มีเดินได้คล่อง
ครับ
ไปไหนคนก็ก็ทักว่าเดินเร็วขึ้น
ครับ
เดินง่ายขึ้น เดินคล่อง
เข่าดังก๊อบแก๊บมีไหมตอนนี้
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มี
แล้วอาการที่แบบเหมือนมีเข็มเจ็บแทงนี่
ไม่มีไม่มี
ไม่เป็นแล้ว
ไม่เป็น